SAKURA Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง SAKURA Channel อีกแล้วนะคะ เย้เย้ฮูวันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้นเรื่องแม่ค้าใจดี และแม่ค้าใจร้ายนั่นเองนะคะ ก็ตอนเดียวจบจ้าไปดูกันเลย แม่ค้าใจดีตอนขายของให้ลูกค้า ร้านค้านี่นะ ร้านค้านี่นะไปซื้อขนมกินดีกว่า ไอศครีมด้วยเหรอเนี่ยโหอากาศร้อนพอดีเลยไปซื้อดีกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ซื้อไอศครีมหน่อยครับ ค่ะ ไอศครีมนะคะ เป็นไอศครีมโคนกับไอศครีมแท่งค่ะจะเอาไหนคะ เอาแบบแท่งก็ได้ครับ แบบแท่ง10 บาทจ้า ใส่ถุงไหมคะ ใส่ก็ได้ครับ แป๊บหนึ่งนะคะ ครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ครับ โอ้ แม่ค้าใจดีมากเลย พูดเพราะกับลูกค้าด้วย แม่ค้าใจร้าย ตอนขายของให้ลูกค้า ร้อนจังเลยอยากกินไอศครีมจัง แถวนี้มีร้านค้าไหมเนี่ย โห โห ร้านค้านี่นา โอ้มีไอศครีมด้วย ไปซื้อดีกว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ซื้ออะไรก็รีบซื้อนะจ๊ะ ซื้ออะไร เอาไอศครีมครับ เอาเป็นโคนนะครับ หมด แท่งครับ ก็หมดเหมือนกันแหละค่ะ มีอย่างอื่นไหมครับ โอ๊ย ก็มีแค่นี้เลย อย่างที่แกเห็นละตาบอดหรือไงฮะ นี่ ฉันบอกแล้วนะว่าไอศครีมหมดจะเอาอะไรก็รีบ ถ้าไม่มีอะไรอยากได้ก็หนี อ๋อครับครับครับ งั้นผมไม่เอาแล้วก็ได้ครับ ไม่เอาจะมายืนนานทำไมนี่ก็ไปสิเฮ้ยยืนเกะกะหน้าร้าน ก็ได้ครับ แม่ค้าพูดอะไรเนี่ย พูดอย่างนี้ พูดไม่ดีกับลูกค้านะเนี่ย ว่าแล้วร้านไม่ค่อยมีคนซื้อ เพราะแม่ค้านิสัยไม่ดีอย่างนี้นี่เอง ซื้อร้านใหม่ ดีกว่า แม่ค้าใจดีตอนลูกค้า ขอของแถม ไอศครีมไหมคะ น้ำอัดลมไหมคะ เรียกเข้ามาค่ะ เรียกเข้ามา อู้ร้านค้านี่นาไปซื้อน้ำอัดลมเย็นๆกินดีกว่ากำลังร้อนเลย โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ซื้ออะไรดีคะ ผมว่าจะมาซื้อน้ำอัดลมอะครับ ขอของแถมได้ไหมครับ อ๋อ ของแถมเหรอจ๊ะ ได้เลยจ้ะแม่ค้าไม่ขี้หวงอยู่แล้ว งั้น ขวดละ10 บาท เอามาได้อย่างหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งเดี๋ยวจะแถมนะจ๊ะ ครับ แม่ค้าใจดีสุดๆโอ้ เอาอะไรมาก็ได้นะคะ อย่างหนึ่ง แถมให้ ครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ครับ แม่ค้าใจดีจริงๆ ไม่ขี้เหนียว โอ้ ได้ของแถมมาด้วย แม่ค้าใจร้ายตอนลูกค้า ขอของแถม ซื้อน้ำอัดลมกินดีกว่า โอ้ สวัสดีครับแม่ค้า สวัสดีจ้า เจ้าละเจ้าละ เอาน้ำอัดลมครับ แต่ว่า แถมให้1 ขวดได้ไหมครับ จะแถมอะไร แถมอะไรกันนะกันหนาเน่ รู้ไหม ว่าต้องแพงนะที่ฉันซื้อมาใส่ตู้เนี่ยจะแถมทำไม ฮะเปลืองของ เน่จะมาขอกันแบบนี้ไม่ได้นะ ก็ฉันบอกแล้วว่าไม่ได้ นี่ ถ้าแกจะขอนะแกไปร้านอื่นเลยแป แกไม่ต้องซื้อร้านฉันนะ ร้านฉันไม่ให้ใครขออยู่แล้ว นี่ ถ้าแกจะขอแกไปขอร้านอื่นนู่นร้านฉันไม่ใจดีนะ นี่ ฉันขายของมาไม่มีใครเรื่องมากเหมือนแกเลย เอาแถมหน่อยไม่ได้หรอครับ ไม่ได้ ถ้าไม่อยากซื้อก็ไป ก็ได้ครับ ร้านแบบนี้ไม่มีใครอยากซื้อด้วยหรอก แม่ค้าปากเสีย เอ้ย ไม่อยากซื้อด้วยแหละ น้ำอัดลมก็ไม่อยากกินแล้ว แม่ค้าใจดีตอนลูกค้าเงินไม่พอ อยากกินแซนด์วิชกัน เอ้ยอยากกินแซนด์วิชจังเลยอ่ะ ร้านนี้มีแซนด์วิชด้วย ไปซื้อดีกว่า เงินเรามีแค่15 บาทเอง จะพอไหมเนี่ย สวัสดีค่ะแม่ค้า อ้าวสวัสดีจ้ะหนูน้อย ซื้ออะไรจ๊ะเนี่ย ซื้อแซนด์วิชค่ะ แซนด์วิชอะไรกี่บาทคะ แซนด์วิชอันละ แซนด์วิชอันละ20 บาทจ้ะ หนูมีตังค์15 บาท คงไม่พอสินะ อ๋อไม่เป็นไรนะหนู นี่15 บาทก็15 บาท ไม่เป็นไรหรอกเอาไป จะเอาแซนด์วิชเหรอจ๊ะ เอากี่อันจ๊ะหนู เอาอันเดียวค่ะ เดี๋ยวพี่หยิบให้นะ เงินหนูวางไว้นี่นะคะ ไปก่อนนะคะ ค่ะ เย่ได้แซนด์วิชมาแล้ว น่ากิน น่ากิน แม่ค้าใจร้ายตอน ลูกค้าเงินไม่พอ ไปซื้อแซนด์วิชดีกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะหนู ซื้ออะไรคะ เอ๊ะ ว่าแต่ เล็กขนาดนี้จะมีเงินพอไหมเนี่ย ดูจากสภาพก็ 2-3 ขวบแล้วมั้ง ออกมาเดินเล่นคนเดียวทำไมเนี่ย โอ๊ย เดี๋ยวว่านะจะมาขโมยของร้านของฉันกินนะ เฮ้ยมีขโมยนะหนีหนีหนีหนูแค่จะมาซื้อแซนด์วิชนะคะ แซนด์วิชแอกี่บาทหรอคะ20มีเงินพอไหมเนี่ย ไม่มีก็ออกไป หนูมีตั้ง15 บาทนะ เอาให้หน่อยได้ไหมคะ หนูหิว หิวก็ไปกินอย่างอื่นสิ เน่ลูกใครเนี่ยเมาสิ เฮ้ย ไปลูก ออกมาเพ่นพ่านแล้วคนอื่นเนี่ยแล้วจะมาขโมยของฉันไหมเนี่ย หนูไม่ขโมยนะ หนูอยากกิน เน่ไม่มีแซนด์วิชอันละ15ฉันไม่ให้กินไม่ต้องมาขอ ไปไหนก็ไปเฮ้ย แล้วก็ไม่ต้องมาร้องไห้ขอฉันกินนะ ฉันไม่ให้ไม่ได้ใจดี เฮ้ยหนีหนีหนีออกไป ออกไป ลูกใครเนี่ยมาเอาไป มาไล่เราไปอ่ะนิสัยไม่ดีเลยเฮ้ย ไม่กินแล้วแม่ค้านิสัยไม่ดีให้เด็กด้วย แม่ค้าใจดีตอนลูกค้าทำเงินตก โอ้ ร้านขายของนี่ โอ้มีไอศครีมด้วยไปซื้อดีกว่า สวัสดีครับแม่ค้า สวัสดีจ้ะหนู ซื้อไอศครีมหน่อยครับ ไอศครีม แท่งอะไรกี่บาทครับเนี่ย อันละ10จ้ะ โหผมมีเงิน15 บาทเงินเอาหนึ่งแท่งครับ นี่จ้ะ งั้นผมไปก่อนนะครับ จ้า ไปดีกว่า อะไรหล่นเนี่ยไม่ต้องมาสนใจหรอก ไปกินไอศครีมดีกว่า อ้าวเด็กคนนี้ตังหายก็ไม่เก็บนะเนี่ย หนูจ๋าหนูทำตังหายจ้า ทำตังหายอะไรกันอะ อะไรครับทำตังหล่นจ้า อ๋อขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วนะครับจ้าคราวหลังนี่ก็รู้จักเก็บเงินให้มันดีๆหน่อยนะเดี๋ยวมันก็หายบ่อยๆหรอก ครับ แม่ค้าใจร้ายตอนลูกค้าทำเงินหล่น ไปซื้อของที่ร้านค้าดีกว่า ไปซื้อไอศครีมดีกว่า สวัสดีครับ เอาไอศครีมแท่ง หนึ่งครับแท่งละ10 บาทใช่ไหมครับ ใช่จ้า มีเงินไหมเนี่ยไม่มีเงินเหมือนอีหนูคนนั้นฉันไม่ให้ซื้อนะ มีอยู่แล้วเหรอครับ งั้นเอาแท่งหนึ่งครับ อ่ะ งั้นผมไปก่อนนะครับไปก็ไปสิจะมาลาทำไมโอ๊ย ครับ อะไรตกเนี่ยไม่ต้องสนใจหรอกกินไอศครีมดีกว่า ลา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  วิเด็กคนนั้นทำเงินตกนี่ ไปอย่างนั้นน่ะ รีบเก็บก่อน อุ๊ยได้ตังค์ฟรีซะด้วยเอ้ยโชคดีโชคดีขอให้มีลูกค้าทำเงินตกเยอะๆ <laughs> เฉยๆก็ได้เก็บเงินฟรีตลก ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับละครสั้นเรื่องแม่ค้าใจดีและแม่ค้าใจร้ายนะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ช่อง SAKURA Channel ด้วยนะคะเจอกันในคลิปหน้าค่ะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายไอดีร้านค้าแจกในคอมเมนต์นะคะยู